วันนี้มีคนพูดว่าทุกกระทรวงมีนักตบทรัพย์หมด คุณจะมีคนหนึ่งพูด
ครับ อืม
ซึ่งอันนี้เรื่องจริง แต่เราเอาเรื่องนี้ก่อน มันมีรัฐมนตรีกระทรวงหนึ่งนะ มันมีรัฐมนตรีกระทรวงหนึ่งเนี่ย เขาก็ถามคนในกระทรวงเขาว่า เฮ้ย เองอะไปเกี่ยวข้าวมาแล้วอะข้าวอะไม่เอามาใส่ใน ยุ้งฉางข้าววะ มันเป็นรอยต่อ การเมืองไทยมันเป็นรอยต่ออะในรอยต่อเนี้ยเขาเรียกว่าของค้างท่อ ต้องเอาส่งเขาไปกลับคืนเขาจำเรื่องตอนปล้นในงานวันแต่งงานลูกสาวได้ไหมล่ะ นั่นน่ะของค้างท่อ
อืม
อันนี้ก็เหมือนกันมันมีของค้างท่อ เพราะฉะนั้นต้องเอากลับไปให้คนเดิม
ครับ
คนใหม่ตรงนี้เขาก็บอก เฮ้ย นี่มันหลายเดือนแล้วนะบอกไม่ใช่ของค้างท่อต้องกลับไปคนเดิม ทีนี้ไอ้คนที่ตอบเนี่ยมันมี backup เป็นบริษัทเอกชนยักษ์ใหญ่ และ backup มันก็คือคนเดิม ก็ไม่กลัวใครไง ไม่กลัวใคร ทั้งผัวทั้งเมียไม่กลัวใคร ทีนี้ไอ้นี่บอกว่าเอาละ กูนี่มีปัญหากับพวกมึงมาตั้งแต่วันแรกแล้วนะ บอกเลยว่าทุกคนให้คุยกับกูคนเดียว ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามทีกรมอะไรก็ตามที คนเดียวเท่านั้น แล้วรัฐมนตรีช่วยมันก็เลยโวยวายไง แล้วไปฟ้องคุณภูมิธรรมไงแต่คนเดียวได้ยังไงก็เราไปช่วยเราแบ่งกันแล้วไง ไม่ได้ต้องเราคนเดียวเท่านั้น มันก็เลยติดต่อคนที่มันใช้งานด้วย ไอ้คนคนนี้เนี่ยนะ มันก็เพิ่งจะไปรู้จักกับอีกคนหนึ่ง คนอีกคนหนึ่งเนี่ยก็มาคิดว่าเรามาถึงตรงจุดนี้แล้วเนาะ ก็คือแต่ก่อนร่อนชลายเนี่ย เวลา โดนใครก็ตามที่โดนร้อง บางทีคุยกันได้ คุยกันได้เขาก็คุยกันคุยกันมาคุยกันมาคุยกันไปคุยกันน่ะคุยกัน แล้วก็เงียบๆน้อยๆเล็กๆแล้วก็จากกันไป ทีนี้คราวนี้เนี่ย ไอ้สองคนนี้มันก็นั่งว่าเดี๋ยวมันจะไปคุยกับไอ้นี่ ให้เรียบร้อย ไอ้นี่มันก็ไม่ใช่คนที่แบบว่ามาเมื่อวานนี้ นึกออกไหมมันก็เลยใช้สองคนผัวเมียเนี่ยก็เลย ทำหลักฐานไว้ซะ ไปคุยกับตำรวจก่อน
อืม
ตำรวจบอกให้ทำหลักฐานไว้ซะ
โอเค ครับ
ก็เก็บหลักฐานตั้งแต่ปลายปี
อืม
แล้วก็เกิดการล่อซื้อ
อืมเพราะฉะนั้น
ล่อซื้อ
กรณีเนี้ยตั้งใจล่อซื้อมาตั้งแต่การถูกจะเรียกตบทรัพย์อ่ะ ก็ล่อซื้อเลย
จะสังเกตได้ว่าเสียงของเมียเนี่ย จะบอกจะพูดตัวเลข จะพูดวันเดือนปี จะพูดเรื่องคดีกรณีรายละเอียด
อืม อืม หรือโอนไปสลิปจะเขียนข้างล่างไว้
อะไรอย่างเงี้ย เสียงของเมีย
ทิ้งหลักฐานไว้
ซึ่งตำรวจเนี่ยเป็นคนบอกว่าให้ทำอย่างนี้
อืม ให้ทำแบบนี้โอเคอืม
เราจะได้เสียงอันนี้มาเป็นหลักฐานที่หนึ่ง
ครับ อืม
จากนั้นก็เอาไปที่บ้าน
อืมครับ
นะ คือนี่ไม่ใช่แกร็บนี่ไม่ใช่หมี่เกี๊ยวที่จะมาแขวน ถูกไหม
<laughs>
ใช่ไหมในเมื่อมันไม่ใช่
มาแขวนหน้าบ้านทำไมอ่าโอเค
มันไม่ใช่ขนมอาหาร
ครับ
หรือแกร็บเป็นมือกดกิ่งส่งของ
อืม
ดังนั้นพอเมียหยิบปุ๊บ
เข้าบ้าน
ส่งเข้าบ้านไปให้ผัว
อืม
ตำรวจมาเลยทันทีและตำรวจเนี่ยซุ่มอยู่แล้วทั้งหมด
ครับ อืม
พอไอ้นี่เอาของเครื่องไปเธอรู้ไหมคือมันเหมือนกับรับลูกบอลเนี่ยจึ้งอย่างนี้เลย
ครับ อืม ตำรวจไปพร้อมหมายศาลด้วย
ใช่
ถูกไหมไม่ได้ไปแบบจู่โจมปกตินะ
เขาเตรียมมานานแล้ว ทีนี้
ไปพร้อมหมายศาล
ในเวลานั้นเนี่ยคนหนึ่งกับเมียเนี่ยถูกจับแล้วเวลาเดียวกันเนี่ยก็ไปที่ทำเนียบ
ครับ
ที่ทำเนียบวันนั้นเนี่ยดันเกิดการประชุมพรรค เกิดการแบบแต่งตั้งขึ้นมาแล้วมันมีคนซึ่ง อยู่ในนั้นเนี่ยเขาได้รับ SMS เฮ้ย เขาจิ้มนะมึงคุณออกไป แล้วเรียกรปภ.ทำเนียบเชิญตำรวจเข้ามาเลยออกไป
เชิญตัวออกอืม
เชิญตัวไปเลยสองคนนี้
ครับ
เป็นคนสนิทกันเข้าใจไหม
อืม
สนิทกันมาก
ในคลิปเขาบอกแล้วเป็นผัวเมียกัน อันนี้ฟังจากอีกรายการหนึ่งมา
ไม่ใช่ผัวเมีย
<laughs> ไม่ใช่เหรอ
แต่กับผัวเมียคือเมียน้อย
อ๋อเหรอ อ๋อจ้ะจ้ะอ่า
คือมึงเข้าบ้านมึงตายแน่ คราวนี้
<laughs> จ้ะ
ก็ปรากฏว่าทำมาเยอะ มาเจอเอาคราวนี้เพราะคราวนี้คือคนที่เองไปตบเขาเนี่ยเขาไม่ใช่เพิ่งมาเมื่อวานนี้
ครับ
เขามี backup เป็นบริษัทเอกชนยักษ์ใหญ่
อืม
แล้วเขามี backup เป็น
อืม
นักการเมืองใหญ่
ครับ
เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องจัดการของค้างท่อไปให้นักการเมืองใหญ่ก่อนไอ้นี่ก็ไม่พอใจก็ส่งไปเลย เดี๋ยวนี้มันกลางมากไงกับคุณพัชรวาทยังไม่กลัวเลยกับลุงป้อมเขาก็ไม่กลัว
อืม
เมื่อไม่กลัวกันเสร็จแล้ว คุณลุงปอปาเลยเปิดไฟเขียวเลย ถ้าจะต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งก็ต้องจัดการไอ้นี่
ครับ
ปรากฏไอ้นี่ไม่ยอมกูก็เก่งกูก็แบบ
อืมอืม
กูก็คนหนึ่งนั้นน่ะใช่ไหม
อืม
มันถึงได้มีเรื่องคำว่านักการเมืองปอปา
อืม
ซึ่งปอปาเนี่ยมันจะไม่มีอักษร
รัฐมนตรี
รัฐมนตรีปอปา
ปออดีตรัฐมนตรีปอปลา
ไม่ตอนนี้เป็นนักการเมืองปอปาแล้ว
อืม นักการเมืองปอปลา
ฉันก็ถามว่าคือใครวะเอาชื่อเอานามปากกามันมาเป็นชื่อย่อพี่เพราะถ้าเกิดเอาชื่อมันไม่ได้พี่เดี๋ยวแม่งยิงหัวเราทะลุ <laughs> มึงคิดว่ามันไม่รู้หรือว่าเป็นมัน <laughs> บอกเพื่อนที่เล่าเนี่ยคือตำรวจ
อืม
ก็ปรากฏว่า เสร็จสรรพเรียบร้อยปุ๊บถามว่า9ชั่วโมงทำอะไรวะคืนนั้นใน9ชั่วโมงบอกก็คุยไปสักชั่วโมง2ชั่วโมงนะพี่ที่เหลือก็นั่งคุยกันนั่งคุยกันไปหิวไหมนั่งมองหน้ากันไปคือแบบเหมือนตำรวจอะนวดไป9ชั่วโมงให้เอง แบบเบื่อซึมละให้เล่าให้ฟังทั้งหมด
เหนื่อยล้าอืม อืมครับ
แล้วก็คือถามว่าไปถามเขาหรือเปล่าว่าทำไมถึงได้แบบตบทรัพย์น้อยจัง
อืม
ทำไมแบบการตบทรัพย์นี่มันน้อยจังคือตัวนี้มันน้อยมากอ่ะเขาบอกว่ายังไม่มีการพูดเลยนะว่าทำไมแค่นั้นหรือจะตบไปเรื่อยๆก็ไม่รู้หรือคือตบให้เพื่อให้รู้ว่ากูคือเป็นเจ้านายไม่ใช่
ครับ
ไม่ใช่ไอ้พวกนั้นไม่ใช่แล้ว
อืม
คือตอนนี้ในกระทรวงกอไก่เนี่ยนะเป็นกระทรวงที่มีเรื่องเยอะมากจนทั้งคุณภูมิธรรมเวียนหัวแล้วมันเกิดในช่วงเวลาเดียวกันเหมือนแบบว่า
อืม
ดีดนิ้วปึ้งจับมันเลยให้หมดพร้อมๆกัน ในช่วงเวลาเดียวกันวันนั้นเนี่ยมันเกิดการประชุมพรรค ถูกไหม การประชุมพรรคเนี่ย ดันใช้ตึกบัญชาการ เพราะว่าจะต้องแยกพื้นที่ในการดูแล พอมันเกิดเรื่องปุ๊บเขาให้ออกจากห้องประชุมเดี๋ยวนั้นเลย
ครับ
แล้วเขาติดต่อเลยว่าให้คนเนี่ยมาเอาออกไปซึ่งไอ้การจับที่ทำเนียบวันนั้นน่ะมันไม่ได้จบลงเรื่องคดีตบทรัพย์
อืม
ที่จะต้องไปจับที่ทำเนียบให้ได้เพราะเป็นการหักหน้า เนื่องจากว่ามีความพยายามจะเปลี่ยนสอศาลาให้กลายเป็นพอพาน
อืม
เพราะว่าเห็นว่าสอศาลา4 เดือนทำอะไรไม่ได้เลยหนึ่งไปคือไม่สามารถจะทำงานอะไรได้อะในฐานะที่เป็นเบอร์หนึ่งอะ ก็มีการที่ว่าจะเปลี่ยนสลับตัวเพราะว่าลูกสาวยังมาไม่ทัน
อืม ครับ
ถูกไหม
ตอนนี้พร้อมแล้ว
ก็มีข่าวว่าลูกสาวจะเข้ามาอยู่ในครม.ทีนี้คิดว่าในเวลานี้พอพานดีกว่าจึงต้องจับคนของเขาที่ต่อหน้าเขาดีว่าคนที่อยู่ในห้องนั้นไหวตัวทันออกไปเดี๋ยวนี้
อืม
ไปจับมันข้างล่าง
อืม
กำลังจะหักหน้า
อืม
discredit
การเมืองด้วย
ใช่ คือไม่เพียงแค่เรื่องตบทรัพย์
หักเหลี่ยมการเมืองอีกหนึ่งรอบ
ใช่ ทีนี้ทางนั้นอ่ะอีกกลุ่มหนึ่งเขาก็บอกว่า
ครับ
มึงคิดว่ากูเป็นแมวไง มาทำอย่างเงี้ย คนที่แบบว่าโมโหที่สุดเลยก็คือผู้หลักผู้ใหญ่
ครับ
เขาก็เลยบอกว่าตอนนี้ฝ่ายความมั่นคงมึงจงเก็บทุกอย่างทุกก้าวของมันให้หมด เพื่อที่จะไปบอกลูกสาวมันว่าถ้าลูกสาวมันน่ะหือ โยนไอ้นี่ออกไปเลยโยนข้อมูลที่อยู่ในมือเราออกไปหมดเลย
อืม
หนึ่ง กล้องวงจรปิดไม่มีใช่ไหมกูมีอ่ะ
อืม
กูมีภาพพวกมึงอ่ะ
อืม
มีภาพตั้งแต่วันที่มึงเวียเข้าไปแล้วมึงออกมาแล้วมึงต้องวิ่งเข้าไปแล้ววิ่งเข้ามาที่ไฟไหม้ฝั่งธนอ่ะ
อืม
เอารถหวอไปรับออกอ่ะเอารถไฟไหม้อ่ะรถดับเพลิง
เขาว่ากันว่าไฟไหม้ฝั่งธนไม่จริงเพียงแต่มีบางคนอยากจะออกจากบ้าน
เพื่อจะกลับมาชั้น 14
แล้วกลัวว่าจะโดนติดภาพก็เลยต้องเอารถดับเพลิงไปรับ
รถดับเพลิงไปรับถ้าเอารถหวอไปรับเนี่ยรถกู้ภัยไปรับมึงต้องเข้าที่
อืม
ER ไง
อืม
ใช่ป่ะ
อืม
มันจะไปเข้าข้างล่างไม่ได้แต่ถ้ารถดับเพลิงอ่ะมันเข้าข้างล่างแล้วขึ้นลิฟต์ไปเลย ไอ้พวกนี้ก็บอกว่า เอาละ ถ้ามันหักหน้าพิรพันธ์ขนาดนี้
อืม
ก็อย่าอยู่ด้วยกันดีๆเลย
ครับ
ก็มีการเก็บข้อมูล ชั้น14อยู่ไม่ชั้น14ชั้น14เป็นยังไงไม่เป็นอย่างไร
อืม
หลังจากนั้นก็ดูซิว่าแล้วมันออกไปไหนไปโรงแรม RW <laughs> ไปนอนอยู่โรงแรมพออยู่โรงแรมนี้ปุ๊บมันต้องถูกกักอยู่ในห้องสวีทถึงแม้จะสวีทนะมีสระว่ายน้ำหรืออะไรกันนะบางทีคนเรามันก็เบื่อนะแต่มันอยู่นิ่งไม่ได้ไงความที่มันเป็นตำรวจมันก็เราอยู่นิ่งไม่ได้ออกจาก
ครับ อืม อืม
RW ปุ๊บก็ไปอยู่คอนโดริมน้ำ
อืม
อาจากคอนโดริมน้ำปุ๊บก็ไปอยู่บ้านฝั่งธน จะสลับกันอยู่อย่างเงี้ยสลับกันอยู่อย่างเงี้ยสลับอย่างเงี้ยอยู่ไม่นิ่งแต่จะไม่เข้าบ้านเกษตรนวมินทร์เลยเพราะกลัวลูกเมียลำบากก่อนถึง22จะวนอยู่ใน3จุดนี้
ครับ
แต่ไม่เคยอยู่ชั้น14เลย
RW ไปไหนต่อคอนโดริมน้ำ
คอนโดริมน้ำ แล้วก็บ้านเก่าของตัวเอง
บ้านเก่าตัวเอง ไม่พบลูกหน้าลูกเมียกลัวลูกเมีย
ไม่ไม่
วุ่นวาย
กูรู้ไหมว่าแต่ก็โทรศัพท์คุยกันอะไรคุยกันนะ
หมุนเวียนไปเรื่อยเพราะว่าอยู่ที่เดียวไม่ได้
ใช่ใช่ใช่
อันนี้เป็นนิสัยอยู่แล้วครับ
แล้ววันที่ชัยชนะไปเนี่ยต้องรีบลุกลี้ลุกลนวิ่งกลับมาไง
เพื่อให้กลับไปอยู่ในจุดนั้นก่อนเพื่อโดนตรวจ
แล้วพอวิ่งกลับมาเนี่ยจึงต้องมีการเรียกผู้หลักผู้ใหญ่มานั่งคุยกันแล้วมันพลาดตรงไหนรู้ไหมคืออ้างว่าเป็นคนป่วยแต่สั่งข้าวมันไก่มากิน
ครับ
คืออยากกินข้าวมันไก่ในวันนั้น
<laughs>
มันก็เลยกลายเป็นเรื่องที่พี่วีระมาเล่าให้ฟังไงว่าเขานั่งได้และกินข้าวมันไก่ได้
นั่งได้กินข้าวมันไก่ได้ไม่มีสายระยงระยางไม่เห็นป่วยหนักเลย
<laughs> ใช่ใช่
นี่คือเรื่องเล่านะครับที่เกิดขึ้น